ก่อนอื่นเลยต้องชื่นชมในระยะเวลาที่ได้โจทย์ที่ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ออกมาเป็นผลงาน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เสียแรงแน่นอนนะครับ สิ่งที่อยากเห็นคือพวกเราทุกคนนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้จะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนประเทศพัฒนาประเทศไปด้วยกัน ขอสัญญากับน้องๆทุกคนนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นผลงานของพวกเราทุกคนนะครับ จะนำไปสู่ภาคของการปฏิบัติ
น้องๆสามารถที่จะปั้นนโยบาย สามารถที่จะมีรายละเอียดที่น่าทึ่งมากนะคะก็เดี๋ยวทางฝ่ายนโยบายนะคะ ฝ่ายผู้บริหารก็จะมีการนำไปสกัด แล้วก็ไปผลักดันต่อนะให้เกิดเป็นรูปธรรมนะคะอันไหนที่จะช่วยในการที่จะขับเคลื่อนประเทศของเราไปข้างหน้าได้นะคะสำคัญอย่างหนึ่งนอกจากการที่ทำนโยบายแล้วนะคะ ก็คือเราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานโยบายที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้ มีทั้งคนเห็นด้วย มีทั้งคนที่อาจจะไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อผลิตนโยบายออกมา เมื่อเรามีนโยบายที่เราเชื่อว่าเป็นนโยบายที่ดีค่ะอย่างหนึ่งก็คือการจะต้องสื่อสารกับประชาชน แล้วก็โน้มน้าวให้คนเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อเพื่อให้นโยบายนั้นเกิดขึ้นให้ได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ในอดีตนะคะ หลาย ๆ นโยบายที่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นว่าในครั้งนั้นมีหลายคนเชื่อว่าจะไม่เกิดขึ้น เกิดขึ้นไม่ได้ แต่สุดท้ายก็สามารถเกิดขึ้นได้
ก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่คืออนาคตของประเทศไทยจริงๆนะคะทุกคนตั้งใจแล้วก็เห็นถึงความสำคัญในการที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แบบนี้นั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่ได้เข้าร่วมกับกิจกรรมของทางพรรคเพื่อไทยพวกพี่คิดกันหลายตลบนะคะกลับไปกลับมาว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดให้ทุกคนนั้นได้เข้ามาพูดคุยกันที่ว่าพื้นที่ที่เราได้สร้างขึ้นเนี่ยค่ะก็คือพื้นที่ที่ให้ทุกคนได้มาแชร์ได้มาบอกนะคะสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะให้เป็นให้มา merge รวมกันกับความคิดของทางผู้ที่อยู่ในรัฐบาลด้วยนะคะผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันคิดว่าทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคมันก็จะหมดไปแล้วเราก็จะเจอทางออกร่วมกันเจอวิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกันที่ทุกๆคนนั้นอยากที่จะให้เกิดขึ้นได้นะคะ สิ่งที่น้องๆคิดในวันนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยมันเป็นไปได้ทุกอย่างนะคะมันเป็นจริงขึ้นได้อย่างที่น้องคนนึงบอกว่ามันอยู่ที่ timing เท่านั้นเองมันอาจจะเราอาจจะยังนึกไม่ถึงในวันนี้แต่วันข้างหน้านั้นมันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้จริง